ณ ปราสาทแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของเด็กหญิงคนหนึ่ง เธอมีชื่อว่ามิตสึริ มิตสึริเกิดมาในตระกูลที่เป็นชนชั้นซามูไร ซึ่งเป็นชนชั้นที่มีบทบาทสำคัญเป็นอย่างมากในบ้านเมืองยุคนั้น บิดาของมิตสึริมีนามว่าโยชิทากะ เป็นผู้ปกครองหัวเมืองที่เธออาศัยอยู่ และเป็นผู้นำตระกูลของเธอ มิตสึริมีพี่ชายคนหนึ่งนามว่าอาคิโนริ เขาเปรียบเสมือนเงาตามตัวของโยชิทากะผู้เป็นพ่อ มารดาของมิตสึริมีนามว่าโทโมโยะ เธอเป็นคนที่คอยดูแลมิตสึริและเข้าใจมิตสึริมากที่สุด เพราะส่วนมากบิดาและพี่ชายของเธอจะไปขลุกอยู่แต่ค่ายทหาร มิตสึริถูกเลี้ยงดูมาให้อยู่แต่ในปราสาท เปรียบเสมือนนกน้อยในกรงทอง เพียงเพราะว่าเธอเกิดมา